อ้าววันนี้เราอยู่กับของเล่นกันอีกแล้วนะครับเราจะมาเปิดกันโอ้ มาเลยครับแต่เข้าตัวแรกเป็นเจ้า แมวน้ำ อุ้ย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 ใจเย็นๆอุ้ยมันมีสีชมพูอ๋อสีชมพูเป็นปลาโลมา อันนี้เป็นแมวน้ำ ใช่ไหม ออกมาเลยครับ โอ้ นี่มาแล้ว มันจะออกแนวมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบ ใสๆเบาๆกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แนวแบบ hardcore อะไรอย่างงี้นะ นี่ อันนี้ก็จะ zebra เพิ่มมาอีกแนวหนึ่งแบบว่าแนวคึกคักคึกคักหน่อย ดึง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 อันนี้เป็นเสียงคล้ายๆ แบบสนามม้านะครับ สนามม้านางเลิ้ง เฮ้ยไอตัวนี้เป็นเจ้าดราก้อนมังกร ว้าวนี่มังกรสองหัวนะครับสองปีกสองหัว ไม่ใช่ blue eye white dragon นะครับ นี่มีฉายแสงด้วย รูปไดโนเสาร์ นี่อ่ะไปอยู่ในแก๊งนาย นี่แก๊งพวกนาย ใช่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้แก๊งไดโนเสาร์นะครับ อ่ะอันนี้ก็แก๊งไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว วิ่ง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 ไปหาแก๊ง โอ้ตัวนี้มีลูกด้วยนะครับ นี่ตัวนู้นจะเหมือนตัวนู้นแบ็คกิโอซอรัส ต่อไปนี่ horse ม้า เอ้ยมาแล้วกับเลย ดุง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  ประมาณนี้ เอ้ยนี่เจ้าสัตว์แปลกประหลาดกับเพื่อนอันนี้เป็นสัตว์น้ำชา เออจูดีอูอาอาเพลงเพลงอะดูดูดูอูอีอีอูอูอูอาอาเพลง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  นี่โอเคมันมีลูกด้วยพกลูกมาด้วย อันนี้ก็ มาเชลใช่ไหมหรือว่าลับเบิล มาเชลมาเชล อันนี้ก็ตัวสุดท้ายของเรา Rabbit ตุ้ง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  โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ bye bye ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามตรงนี้ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ bye bye.